User ครับในสมัยก่อนนะครับตอนสมัยที่รุ่นใหญ่พี่ยังสาวๆยังไม่แต่งงานเลยนะครับ เขาบอกว่า อ่า ยายพี่ต้องมีสักหกสิบเจ็ดสิบปีก่อนนะครับก็ที่แถวนนทบุรีนี่แหละ ยายพี่เขามีอาชีพคือตอนนั้นนะครับบ้านยายเนี่ยตอนที่กลับมาอยู่ที่นนท์แล้วเนี่ยก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเงี้ยมันก็เรื่องธรรมดาใช่ไหมครับก็แบบว่ามีกลิ่นหมูมั่งมีอะไรบ้าง ขออภัย user ที่กำลังทานข้าวนะครับถ้ากำลังทานข้าวอยู่ผมแนะนำให้ปิดไปก่อน นะแนะนำให้ปิดไปก่อนนะครับเพราะสิ่งต่อไปนี้ค่อนข้างจะโหดสักหน่อย เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีคดีเกิดขึ้นก็คือว่าเหมือนกับมีคนเนี่ย จะชอบมาลักขโมยพวกหมูพวกไก่พวกควายอะไรเงี้ยวัวควายเงี้ยครับลักขโมยไปขาย ทีนี้ทุกคนเนี่ยก็คือต้องเฝ้าของกันเองเฝ้านู่นเฝ้านี่กันเอง นะครับก็ เฝ้านู่นเฝ้านี่กันเองจนแบบว่า เพื่อความปลอดภัยตัวเอง ทีนี้ครับมันก็มีคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ย เขาเหมือนกับรับจ้างดูแลพวกนี้ให้นะครับก็คือกลางคืนเขาจะรับเฝ้าให้ เพื่อเหมือนกับเอาความปลอดภัยของ ชาวบ้าน ก็คนนั้นก็จ้างคนนี้มาคนนี้ก็จ้างคนนั้นมา ทีนี้ครับมันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นตอนที่ว่า สวัสดีครับเจนโดท็อปครับได้รับเสื้อแล้วเนาะ น่าจะได้รับกันทุกคนที่ส่งมาแล้วนะครับถ้าเกิดมีใครขาดตัวบกพร่องไงก็ติดต่อทางมาต่ายไว้แล้วกันนะ นะครับ ยินดีครับเจนโดท็อป ทีนี้ user ก็คือ คนนึงก็จ้างคนนี้ก็จ้างแต่ทีเนี้ยยายพี่อ่ะบ้านแต่ก่อนจนไงครับก็คือไม่มีเงินจ้าง นะครับก็คือต้องคอยเฝ้ากันเอง จนวันหนึ่งนะครับมันก็มีผัวเมียคู่หนึ่งนะครับเขามาล้มอยู่ที่หน้าบ้าน หน้าบ้านยายพี่ และทางตาครับที่เขาเป็นเสือเก่าเนี่ยเขาคือเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ตามภาษาของคนที่เป็นแบบ เขาเรียกลูกทุ่งอะ user เขาเรียกลูกทุ่งใช่ไหมหรือบ้านนอกอะคนสมัยก่อนใจดีก็แบบเป็นอะไรหรือเปล่าลูก กินข้าวมาหรือยังเอ้ยเป็นอะไรเปล่าป้ากินข้าวมาหรือยัง ป้ากับลุงคู่นี้เขาก็บอกว่ายังเลยหนุ่มหิวข้าวจังเลยเนี่ย นะไม่มีอะไรตกถึงท้องมาหลายวันแล้วลูก นะครับเขาก็คือแบบว่าโอเคเฮ้ย ไปเอาข้าวมาให้ไอ้ไอ้บุญคือหมายถึงชื่อยายพี่นะครับไอ้บุญ มึงไปเอาข้าวมาดิ เออเอาข้าวเอาปลามาเลี้ยงเขาหน่อยไปเขาจะได้อิ่ม นะครับคู่ผัวเมียคู่เนี้ยครับเขาก็มาแล้วก็แบบว่า เอาเนี่ยครับเอาข้าวมาแกก็กินของแกเหมือนตะกะตักกามแบบเหมือนคนหิวโหยอะครับคือพุ้ยกินแบบ จนอิ่มอะครับแล้วเขาก็แบบขอบคุณมากเลยเนี่ย นะเนี่ยไม่มีที่จะไปแล้วไม่รู้จะไปไหนแล้วนะ ยังไงก็ให้ฉันตอบแทนข้าวหน่อยละกัน ทางของตาเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย ฉันไม่มีตังค์จ้างหรอกนะ คือบ้านก็ไม่ได้รวย เขาก็บอกไม่เป็นไร ขอแค่ข้าวกินก็พอแล้ว โอเคถ้าแค่ค่าข้าวมันก็ถูกใช่ไหม user เพราะคือ ข้าวเนี่ยมันสมัยนั้นราคาไม่สูงมากนะครับ แล้วก็คืออาหารก็มีแค่ปลาแล้วก็กินได้กันแล้ว โอเคเขาก็ตกลงจ้างผัวเมียคู่นี้เอาไว้ นะครับ ทีเนี้ย จุดที่แปลกตรงที่ว่าผัวเมียคู่เนี้ย แกหลบสายตาของ ของคนในบ้านคือจะไม่ยอมสบตาด้วย นะครับทีเนี้ย ยายเนี่ยครับเขาก็แบบว่าเอะใจและยายเป็นคนขี้สงสัย นะครับ ยายแกก็คิดว่าเนี่ย สองคนเนี้ยแปลกๆแล้ว คือไม่ปกติ ซึ่งแกก็ไม่ได้อะไรนะครับแกก็โอเค แกก็แบบว่า อืม ต้องคอยเหมือนคอยจับตาดู ก็คือตรงนี้ก็คือไม่ซีเรียสแล้ว <coughs> ต่อนะ ก็คือไม่ซีเรียสแล้วก็คือแกก็จับตาดู แต่พอตกกลางคืนนะครับ user เด็กอะพอง่วงก็นอนใช่ไหมก็หลับไป ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยครับ แม่ของยายเขาก็โวยวายเขาบอกเนี่ยดูสิเนี่ย ผีหาซาตานตนใดวะเนี่ยแม่งเอ้ย นะยายก็ออกมาถึงถาม แม่มีอะไรจ้ะแม่ ดูสิเนี่ย หมูที่เพิ่งคลอดมันไอ้ลูกหมูที่เพิ่งคลอดมันเนี่ยตายหมดเลยเนี่ย ต้องถามเป็นไงบ้างแม่ก็วิ่งมาดูก็คือว่าลูกหมูที่เพิ่งคลอดไปนะครับ user มันมีอาการแบบว่า นอนตายอยู่นะครับแต่ตรงท้องนี่คือ ก็ปกติดีนะแต่มันมันแฟบไปเลยนะครับและตรงก้นเนี่ยครับมันก็มีรูขนาดแบบเอาแขนคนสอดเข้าไปได้เนี่ยรูเบลเลอร์อยู่หนึ่งรู นะครับ จนแบบว่าอย่างเงี้ยครับ user เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มสงสัยกันแล้วว่าเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ มันมันคือมันคือ มันคืออะไรเกิดขึ้นมันคือเด็กมันคือเจออะไรหรือเปล่า ก็คือไม่สามารถตอบให้กับเหตุผลกับตรงจุดนี้ได้นะครับ ก็คือว่า มาถามถึงสองคนผัวเมียที่เพิ่งมา เฮ้ย มึงสองคนอ่ะ ในตอนแรกบอกจะดูแลให้ไงทำไมไม่ดูแลให้ เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษนะครับ โอ้ยเฮีย เออหนูขอโทษเฮียเออเออเออเขาบอกนี่พ่อหนุ่มยายขอโทษ ยายอ่ะ กลับมาเหนื่อยเหนื่อยยายก็สลบไปแบบไม่รู้เรื่องยายต้องขอโทษด้วยนะหนูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะดูให้อย่างดีเลย ก็คือเมียเหมือนกับตามภาษาครับก็โวยวายตามภาษาคนที่เป็นนักเลงเก่า นะครับเขาก็โวยวายเฮ้ยมึงเอ้ยอะไรวะกูเลี้ยงได้ข้าวนะอะไรอย่างเงี้ย กตัญญูจริงๆเลยอะไรอย่างนั้น แต่ทีเนี้ย ทางยายนะครับก็มาคุยกับแม่บอกว่า แม่แม่ ฉันสงสัยลุงกับป้าคู่เนี้ย เขาก็ถามว่าสงสัยอะไรลูก <coughs> โทษครับ user ครับ ดอกไม้อย่านิ่งสิครับ user นะครับก็คือว่า โอ้ย จามจาม ต่อนะ เฮ้ยกัสซัมเมอร์ลงแล้วเหรอลูกไปไปดูให้นิดนึงซัมเมอร์ลงยัง กัส อ๋อลงแล้วใช่ไหม โอเคงั้นต่อนะ โอเค ไม่ใช่พอเดี๋ยวจบพี่จะได้ลากไปห้องปิมไงไม่ใช่ได้หรอก ก็คือว่า ทางแม่ของแม่ของยายครับเขาก็บอกว่า หนูอย่าไปคิดมากสิไปว่าร้ายคนอื่นเขาแม่ไม่ได้สอนให้เองเป็นคนอย่างนี้นะ ก็แต่แม่ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว เงียบไปเลย แล้วก็คืนคือเขาก็เข้านอนแล้วให้ยายสองคนยายกับลุงคู่นี้ครับเฝ้าให้ แต่ยายพี่เนี่ยนะครับเขาเหมือนกับว่า เขาแคลงใจอ่ะเขาก็แอบดู แอบดูทางช่องนะครับช่องไม้เขาบอกว่าเห็นลุงกับป้าคู่นี้ครับลุกขึ้นมายืนนะครับแล้วก็เดินหายเข้าไปในป่า นะครับแล้วก็เดินหายเข้าไปในป่า ทีนี้ยายเขาสะกิดแม่เขาเลย แม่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 เนี่ย ลุงกับป้าคู่นี้เดินเข้าไปในป่าแล้วอ่ะ เนี่ย มันต้องเป็นผีแน่ๆเลย ตอนนั้นเนี่ยครับคือแม่ของยายเขาก็เริ่มคิดตามลูกแล้วว่าเอ้ย คงคงคงจะจริงแล้วเว้ย เอาไงวะเนี่ย เขาก็ไปปลุกเหมือนกับปลุกปลุก ตัวตัวสามีเขานะคือพ่อของตานะครับก็คือเอ้ยพ่อของแม่นะครับเอ้ยพ่อของยายนะครับก็คือเสือป่วนเขาปลุกแบบตะปวนตะปวน แต่คือตาไม่ตื่นยังไงก็ไม่ตื่น นะครับตอนนั้นยายพี่นะครับกับแม่เนี่ยก็คือว่า ลุกขึ้นไปดูเอง นะครับ เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย พอมาถึงข้างล่างเนี่ยเขาได้ยินเสียงมันลูกหมูมันร้องแบบอูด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 เกือบดังมากนะครับเขาก็วิ่งมาดูกันเลยคือแบบวิ่งแบบมาตรงไอ้หลังเขาเรียกเชิงฟอนนะครับที่เขากองเอาไว้นะครับ มาหลบด้านหลังเชิงฟอนเนี่ยแล้วก็มองดูว่าเห็นอะไร สิ่งที่เห็นด้านหน้านะครับ user เป็นเงาของบอกไม่ถูกว่าผู้ชายผู้หญิงนะ นะแต่เป็นลักษณะของมนุษย์เนี่ยครับนั่งยองๆอยู่แล้วก็เอามือเนี่ยครับล้วงเข้าไปทางก้นของหมูเนี่ยแล้วก็ดึงอวัยวะภายในออกมานั่งกินตรงนั้น เสร็จแล้วทีเนี้ยครับ ตัวแม่ของยายเนี่ยครับเขาก็แบบว่าลุกขึ้นแบบ จะไปไล่อะครับด้วยตามภาษาคนที่แบบโกรธอะก็หยิบไม้ก็จะเดินไปไล่ถามไปไปมาทำอะไรบ้านฉัน ตอนนั้นนะครับ user ยายบอกว่ายายจำได้แม่นคือว่าเป็นเงานะครับเงาเงาเนี้ยหันมาแล้วก็พุ่งเหมือนกับจะพุ่งเข้ามาทำร้ายทางแม่ของยายอะครับ แม่ของยายก็คือแบบล้มแล้วก็ถอยหนี นะครับแล้วก็คือเงาเนี้ยไม่ได้หนีไปไหนนะ user แต่คือเขาเดินเข้ามาหาในลักษณะที่แบบว่าไม่เป็นมิตรเลยอะ พอมาใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เข้าอยู่ในจุดที่ของ อ่ายายนั่งอยู่ตรงนี้คือตัวแม่ของยายคือกอดไว้แบบปกป้องลูกอะครับ แล้วอยู่ๆนะครับ user ก็มีเสียงแบบไป แล้วมีเสียงผู้หญิงคนพูดบอกไปสิไป แล้วก็คือแบบ ตะโกนเหมือนกับ เจอโจรช่วยด้วยเจอโจรเจอโจรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จุดคบไฟแล้วก็แบบวิ่งไล่อย่างเงี้ยแล้วเงานั้นก็คือวิ่งหนีหายไปอีกทางหนึ่ง ยายบอกตอนนั้นยายมองมาทางลอดทางลอดทางใต้แขนของยะของของแม่นะครับ สิ่งที่เห็นก็คือว่า คนที่มาช่วยสองคนเนี้ยก็คือผัวเมียที่มาจาก ที่ช่วยไว้หน้าบ้าน เขาก็มาดึงทาง ทางแม่ของยายนะครับขึ้นแล้วก็พาขึ้นมาบนเรือนแล้วก็บอกกันว่าเนี่ยเมื่อกี้เขาสองคนผัวเมียเนี่ยเห็นว่ามีเงาผู้หญิงคนหนึ่งมันปีนเข้ามาทางป่าด้านหลัง แล้วก็เดินมาทางรั้วหมูเขาก็เลยกะดักมาจับ ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยทางฝ่ายของยายเขาถามแม่นั่นอะไรแม่นั่นคืออะไรอ่ะ นะครับตอนนี้คือทางตาป่วนเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาเรียกว่าปอบ คือเป็นอาการของคนที่เล่นไสยศาสตร์มากจนมันเหมือนกับมันเข้าตัวเองนะครับ แล้วก็แบบว่าทำให้เขาเนี่ย กลาย นะครับจากคนธรรมดาเนี่ยกลายเป็นอมนุษย์เป็นสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่า ต้องกินของเน่าเหม็นกินตับไตไส้พุง หลังจากนั้นนะครับก็คือเขาก็มีการ ตามกันว่าคนคนนี้เป็นใครก็แกะรอยกันก็ไปเจอจนอยู่เป็นบ้านที่อยู่ตรงท้ายท้ายท้ายน้ำนะครับ แต่คือตอนไปถึงเนี่ยคือยายป้าคนนี้แกหนีไปแล้ว อย่างที่บอกกับ user ปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าเขาคนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้กันเลยนะครับ คือไสยศาสตร์มีอยู่จริงครับ user ถ้าไม่เชื่อจงอย่าลบหลู่ พอครั้งหน้าที่ลบหลู่เนี่ย คุณอาจจะเป็นเหยื่อเขาได้ และอีกอย่างหนึ่งครับ user หน้าตาคนเราเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนดีหรือคนเลว บางครั้งหน้าตาคุณเลวมากอะแต่ว่าเนื้อในคุณเป็นคนดี บางคนนะครับ user หน้าตาเป็นคนดีเหลือเกิน แต่แม่งเลวเยี่ยงสัตว์ พี่ยมเลือกนะครับว่าจะเป็นคนเลว หน้าตาเลวๆ แต่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ทำดีบ้างตามอารมณ์ ดีกว่าเป็นคนที่เป็นคนดี และสุดท้ายต้องมาดีแตก มีคนถามพี่ยมหื่นไม่หื่น ชั่วไม่ชั่ว เลวไม่เลว แต่อย่างน้อยๆนะครับ user ผมก็ไม่เคยบอกให้ใครมาเลวตามผมนะ ถูกไหม ผมก็ไม่เคยบอกให้ใครเลวตามผมอะขอบคุณนะครับน้องแฮนเดมอนนะครับสำหรับอีกห้ามือผีครับ ขอบคุณมากจ้ะ อย่าอย่าให้ยืนสิ เพราะถ้าให้พี่ยมยืนนี่คือหมดซึ้งเลยมีคนถามพี่ยมยืนหน่อย พี่ยมยืนหน่อย พี่ยมยืนในสภาพเนี้ยผ้าขนหนู พี่ยมจัดรายการแบบไม่ใส่ไม่ใส่กางเกงขาสั้น ไม่ใส่นู่นไม่ใส่นี่ใส่แค่ผ้าขนหนูตัวเดียวครับ พี่ยมรู้สึกมันสบายใจกว่า กกนอย่าถาม คิดว่าใส่บ็อกเซอร์นี่พี่เอ้ยใส่ผ้าขนหนูเนี่ยจะใส่กางเกงในทำไมครับ ใส่ให้เปียกเหรอ ไม่ใช่พี่ยมแล้ว โอเคนะครับผม แล้วเดี๋ยวไงก็เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้ตามเวลาปกตินะครับ วันนี้คงต้องขอตัวไปพักก่อน เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณมากครับผมทุก user ทุกของขวัญครับ ขอบคุณน้องเตยนะครับสำหรับอีสี่สายสินนะครับผม ขอบคุณจริงๆครับ มีใครจะเกทับไหมครับ user ครับ มีใครเกทับไหมพี่ยมตาเป็นอะไรครับ ตอนนี้ตาพี่ยมตายไปแล้วครับ ตั้งแต่พี่ยมเด็กๆแล้ว เอาเหรอ ตาพี่ยมประสบอุบัติเหตุครับ เนื่องจากมีคนเขาตีกันแล้วขว้างขวดนะครับ แล้วขวดมันกระเด็นเศษนะครับ เข้าลูกตา หมอเขาบอกมันก็ไม่เป็นอะไรมากหรอก แต่เขาบอกให้ปิดไว้วันหนึ่งนะครับ รอดูว่าปวดไหม ถ้าคืนนี้ปวดเช้า ถ้าเช้ามาไม่ปวด ก็ให้เปิดออกได้ แต่ว่าอย่าพยายามโดนลมมาก ก็ให้ใส่แว่นเอาไว้นะครับ พี่จ๋าครับ ไม่ใช่จ๊ะครับ ไอ้จ๊ะยังไม่ตายครับ ที่ตายคือพี่จ๋าครับ จตุพลครับ ไอ้จ๊ะนั้นยังไม่ตาย ยังหายใจดีอยู่จ้ะ อยากให้มันได้ยินเหลือเกิน ขอบคุณเตยครับผม รับอีกหนึ่งยมธนูครับผม มีใครจะเกทับไหมครับ มีใครจะเกทับไหม มีใครจะเกทับไหมครับ ลืมบอกนะครับ user ครับ สองนาทีสุดท้าย คุณส่งอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นปรบมือหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ส่งหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งสลากนะครับ ส่งชิ้นใหญ่ก็สลากใหญ่นะครับผม วันนี้คืนนี้เดี๋ยวพี่ยมจะจับรางวัล แจกเสื้อ free size Ghost Line by พี่ยมหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ในการส่งชื่อก็คือตามรายชื่อ user เลยครับผมที่ส่งมาปรื๊ดตอนนี้ก็เก็บไว้ถ่ายเก็บไว้หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่ยมก็ตัดเป็นชิ้นให้ตามที่คุณส่งมาเลยครับ ส่งชิ้นใหญ่ก็ขนาดใหญ่หน่อย ชิ้นเล็กก็เล็กหน่อยนะครับ แต่เวลาใส่ในกล่องเนี่ยพี่ยมจะเขย่าแล้วก็ใส่ในไอ้นี่ครับใส่ในลูกเต๋านะครับผม มีเวลาสองนาทีครับ จัดมาเลย แล้วพอครบสองนาทีนี้ปุ๊บ เดี๋ยวคืนนี้พี่ยมจะตัดสลากแล้วจะแจกเสื้อกันอีกหนึ่งตัวครับ จัดมาเลยน้อง ส่งอะไรก็ได้ครับ user ครับ จะปรบมือจะดอกจะปรบมือจะลูกอมจะเซ็กซี่ จะประหลัดขิก จะเครื่องเส้น จะยาเสน่ห์จะคิส จะบวบ จะรักยม จะยมธนู จะกระสือ จะสายสิญจะหมอผี จะหมอแม่นาค จะลงแขก จะเพชรตาแมว จัดมาได้หมดครับผม คุส่งคุได้ปะอยากได้คุเหรอ ตาเจ็บกูก็ยังซ่า เอาละครับเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ user ครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้าย อยากจัดอะไรจัดมาเลยครับผม จริงๆตอนส่งเงาะได้ไหมเอาแบบกระป๋องได้ไหมเงาะปกติมันตอนนี้กินไม่ได้ ขอบคุณน้องป๊อปปี้น้องท็อปซี่เขตด้วยนะครับผมทุกคนเลยครับผมเดี๋ยวพี่ยมจัดให้วันนี้ อะไรนะมีคน user บอกพี่ยมแจกตัวเดียวไม่พอเหรองั้นแจกไปสองเลย แจกสองตัวเลยอ่าของ rare ได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวรอดูรอดูจัดไปสองเลยมามาหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ user ครับตอนนี้มาพร้อมแปดห้าเจ็ดห้าหกห้าห้าห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าเอ็ดห้าสิบอ้าวเหลือสี่ห้าวินาทีสุดท้ายครับผม user จัดมาเลยมี สอง เอ็กซ์ แอล ครับ สาม เอ็กซ์ แอล ไม่มีครับแต่ สอง เอ็กซ์ แอล พี่ยมใหญ่มากส่งอะไรก็ได้ครับ user วันนี้มีสองวันครับวันนี้กับพรุ่งนี้ครับแค่สองวันเดี๋ยวพี่ยมจัดให้วันนี้หนึ่งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้หนึ่งวันกรุณาอย่าใช้ โอ แอล โอ ครับให้ใช้ โอ ไอ โอ ครับ โอ แอล โอ มันยาวเกินไปครับพี่ยมไม่ยาวขนาดนั้นครับเปลี่ยนเป็นตัว I แทนส่วนไอ้วงกลม ยู ยู นะครับเอา ไอ ไอ ออกสองบรรทัดครับมันจะเหลือแค่ O กับ U พอแล้วครับมงกุฎได้ครับมงกุฎก็คือใบใหญ่หน่อยเท่านั้นเองครับคือพี่ยมจะพูดอย่างนี้เดี๋ยวอย่างฮะอย่างปรบมือไงครับก็คือเดี๋ยวพี่ยมเนี่ยจะเอาไปหารเป็นชิ้นเล็กแล้วก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กให้ก็คือสิทธิ์เท่ากันทุกคนครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์โอเคครับผม user นั่นไงจัดมาอีกน้องเนยขอบคุณมากครับผม โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพี่ยมจะตัดกระดาษไว้ให้ได้ประกาศชื่อพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณทุก user มากครับรัก user ทุกคนจากหัวใจครับผม ดอกไม้อย่าเก็บไว้ครับดอกไม้อย่าเก็บไว้ ซัดออกมาให้หมดครับดอกไม้อย่าเก็บไว้ครับ ขอบคุณมากครับทุก user ครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม